ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 นะครับ EP เนี่ยกลับมาอย่างว่องไวรวดเร็วทันใจครับเนื่องจาก EP ที่แล้ว ผสม แหวนหัวกะโหลกไป100ชิ้นแล้วเราเจ๊งผสมก็ไม่ติดผสม100ชิ้นได้กล่องเดียวเปิดมาได้เจโนไซด์ X เราไม่ยอมครับรอบนี้เรากลับมาแก้แค้นมันครับซึ่งผมไปหาแหวนมาได้อีกประมาณ55อัน55อันสุดท้ายละ <laughs> ไม่มีอีกแล้ว ก็เสียเงินไม่ว่าครับเสียหน้าไม่ได้ครับแล้วก็ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับมาดูกันว่า EP นี้เราจะแก้แค้นมันสำเร็จไหมครับ มาให้พูดพร่ำทำเพลงเราไปแกะ แหวนก่อน เอาจริงๆนะผมแอบตกใจมากเลยนะสำหรับ EP เมื่อกี้นี่เพราะว่าผมไม่เคยผสมแหวนหัวกะโหลก100ชิ้นได้ <laughs> กล่องเดียวคือกล่องเดียวสุดจะทนละแม่งเปิดได้อะไรนะ เปิดได้ เจโนไซด์ X ขอวอน GM เอามันออกเฮ้ย เนี่ย แม่งเอ้ย จะร้องไห้ แต่เราไม่ยอมหรอก จากแหวนลูกกัน <laughs> ลูกรักจะเป็นลูกแหวนลูกกะหรี่แล้วรอบเนี้ยมา แหวนลูกเมียน้อย มาเจอกูหน่อย อีก50 56 57ชิ้นโดยประมาณนะครับทุกคนมา เรามาดูกันว่า50กว่าชิ้นเนี่ยมันจะมาอีกสักกล่องไหมแก้แค้นมาหน่อย แม่งทำทรงเงียบเลย ยอมได้ที่ไหน กูจะไม่ยอม ผมไม่เห็นคนผสมเลยนะช่วงนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ย ช่วงที่ผมผสมมาเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครชื่อขึ้นเลยมีผมชื่อขึ้นคนเดียวมั้งเนี่ย ทำไปทำไมวะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ ความแค้นน่ะมันต้องชำระ ถ้าไม่ชำระมันนอนไม่หลับเพราะหัวร้อน ไม่รู้ว่าการที่มาชำระแค้นรอบนี้จะทำให้ผมหายแค้นมันหรือ แค้นยิ่งกว่าเดิมอีก แต่ดูทรงตอนนี้เหมือนการแก้แค้นของผมมันจะไม่สำเร็จวะ แม่งเปื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ผสมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เงียบกริบ จิตใจที่มันแตกสลาย มาหน่อย ขอทุนคืนได้ไหมเมื่อกี้ก็หมดไป 8M นะ 8M แบบไม่ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาเลย เอาไปเปิดกล่องฉายายังได้ลุ้นกว่าอีกเย็ดเข้ เอาจริงๆที่กล้าไปผสมนี่ก็มั่นใจในแหวนนี่พอสมควรนะทุกคนว่าโอ้แม่งติดดีว่ะตั้งแต่ผสมมาแม่งก็ไม่เคยเจ๊ง แต่พอเจอรอบเมื่อกี้ไปนี่ช็อก อึ้งแดก แทบสิ้นใจ แต่ตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้ว20แล้ว เชยเงียบกริบไม่มีอะไร ผมว่ายังไงมันก็น่าจะโดนปรับ rate แหวนในบ้านนี่ไม่งั้นก็ rate ผสมกากลง นะคนเลยถึงไม่ผสมกัน ไอเรื่อง rate cosmic อะมันก็ยากอะผมพอเข้าใจอยู่เว้ยเพราะมันหลายอย่างนะกว่าจะเปิดได้ cosmic แต่แม่งผสมไม่ติดเลยนี่เดี๋ยวตอนเนี้ย กูจะรั่วกูมาแก้แค้นแล้วกูมาโดนย้ำแค้นวะเนี่ย ไม่เข้มข้นเราไม่หยุด โอ้โห จะหมดอีกแล้ว แล้วหมดนี้ไม่มีแก้มืออีกแล้วนะไอ้แว่นมึงเอากูหนักจังวะ สองรอบนี่มึงเล่นกูไป10เท่าไหร่วะ12 13 M เลยเหรอแว่น มันเป็น200-300เลยนะแว่นนะ หมดกัน เงินที่ฟาร์มมา โอ้โหไม่มีวี่แววเลยครับทุกคน โอ้โห เรื่องมันเศร้าจัดๆเพราะมันได้หมดแล้ว เรียบร้อยครับ ก็ หมดตรูด เราจบไปอีก50กว่ากล่องนะครับ EP ล้างแค้นเราก็ไม่ได้ล้างแค้นไม่สำเร็จนะครับเราโดนย้ำแค้นด้วย เจ็บกว่าเดิมอีกแม่งเอ้ยกูไม่เอาตังค์ไปทำคอนเทนต์อื่นวะ โอเคเพื่อนๆไว้เจอกัน EP อื่นๆและคอนเทนต์ต่อไปคอนเทนต์ หานี่ พอก่อนเลยใครไหวไปก่อน ไปแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบาย